ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະบายดีทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kuma X มื้อนี้ข้อยก็จะมาสอนตัดต่อคลิปคือเก่าเนาะเป็นประมาณว่าคลิปแบบว่ามีไฟออกตามตัวเนาะตามจังหวะเพลงเนาะก่อนอื่นหมดให้เราเข้าไปในแอป Blackground ก่อนเนาะแอปนี้เลย แล้วให้กดเข้าคำว่า load เอ่อ photo นี่เนาะกดเข้าไปนี่มันสิออกมาหน้านี้เราไปเอารูปที่เราถ่ายมาเนาะนี่ค่อยจะเป็นรูปนี้เลยเราก็สามารถตัดเอาเลือกเอาขนาดใดตามใจมักเลยเนาะตามใจมักเลยเนาะเลือกเอาเลยให้เรากด Done ไปนี่มันจะได้ออกมาอยู่หน้าตาแบบนี้เนาะมันจะมีสามระบบเนาะที่เราจะใช้ตัดต่อมันมี auto เนาะ auto แบบมันลบเองมันจะกินสีเองนะเนาะแบบมันจะแยกสีให้แต่มันจะมักจะกินเนื้อเราไปนำเนาะแบบที่สองก็คือ Magic มันจะกินสีไปคือกันเนาะแต่ว่ามันจะดีกว่า auto ไปหน่อยหนึ่งแล้วก็แบบที่สามก็จะเป็นแบบอย่างลึบเนาะเราลากไปมันจะลึบไปเองเลยเนาะเดี๋ยวค่อยสิตัดไปตอนที่เราลึบรูปนี้แล้วเลยเนาะไปกันเลยเอาแล้วเนาะตอนนี้เราก็ตัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะวิธีการเซฟก็กดเข้ามุมขวาถึงสุดคำว่า Done นี่เนาะกดเข้าไปนี่มันจะมีแบบให้กินเนื้ออยู่นี่เนาะเดี๋ยวค่อยจะเอาระดับสองนี่ก็ได้เนาะแล้วกดคำว่าเซฟเนาะหลังจากที่เซฟแล้วให้กดเข้าคำว่า finish เบื้องขวาถึงสุดเนาะนี่มันจะออกอยู่โฆษณาแบบนี้แม่นน่ะต่อไปนี่เลยเนาะแอปตัดต่อต่อไปอีกอันที่เราจะใช้ก็คือแอป Pixel Lab นี่เนาะกดเข้าไปเลยหลังจากกดเข้ามาแล้วมันจะออกอยู่หน้าตาแบบนี้แม่นบ่แล้วให้เรากดเข้ารูปไม้บวกถึงสุดนี่เห็นบ่เรากดเข้าไปเลยแล้วมากดเข้าคำว่า From Gallery เนาะนี่มันจะออกอยู่หน้านี้มันนะแล้วเรามาเลือกรูปที่เราดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดมาเนาะเดี๋ยวทุกคนสามารถไปซอกดาวน์โหลดได้กันเลยเนาะอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็สามารถค้นหาได้ไผมักแบบใดกันเลือกได้เลยเดี๋ยวค่อยสิเอารูปนี้ก่อนเนาะเบิ่งน่าจะเอาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่ก็น่าจะอายุประมาณนี้เนาะพอมีเอฟเฟกต์ไฟไล่อยู่นี่เนาะเราก็ขยายขึ้นมาให้มันมาเต็มภาพตัวนี้เนาะหลังจากขยายขึ้นมาครบแล้วต่อไปเรากดเข้ารูปไม้บวกคือเก่าเนาะกดเข้าไปกดเข้าคำว่า From Gallery นี่อีกแล้วให้เรามาหารูปที่เราไปตัดเป็น พี เอ็น จี มาเนาะนี่ก็เป็นรูปนี้เลยกดเข้าไปแล้วกดตกลงไปเลยนี่มานี่เนาะเราก็เอามาไว้เครื่องกลางนี่หรือว่าสามารถปรับขนาดเอาเองได้เนาะเดี๋ยวค่อยเอาไว้บนนี้เนาะเผื่อให้มักแบบใดก็สามารถเฮ็ดเอากันได้ต่อมาก็เฮ็ดแบบเก่าเนาะให้เรากดเข้ารูปไม้บวก แล้วก็ From Gallery บัดนี้จะเป็นรูปปีกเนาะนี่รูปปีกตัวนี้เนาะกดเข้าไป มันจะให้โคบเราก็โคบเอาขึ้นมาบนนี้เนี่ยบ่ให้มันเห็นตัวหนังสือตัวนี้นี่เนาะของข้อยเผื่อของทุกคนมันบ่มีมันก็บ่ถ้าโคบเพิ่นก็ได้เนาะนี่แล้วก็กดเข้าตัวข้างกลางนี่เนาะนี่ตัวนี้แล้วก็เลื่อนมาหาเข้าคำว่า escrow นี่เนาะกดเข้าไปกดเปิดชุบนี่อันนี้มันความเนียนบ่นี่อันนี้ความเนียนเนาะค่อยเอาจำเลยชุบโอเค มันจะอยู่แบบนี้แม่นบ่แล้วหลังจากนี้ก็ให้ทุกคนหั่นมาเข้าตัวนี้นี่อันเครื่องกลางนี่คือเก่าเนาะแล้วมาเข้าตัวนี้เพื่อให้มันไปอยู่ภาพทางล่างของอันของภาพเราเนาะนี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เนาะมันจะเขียนคำว่า to back เนาะกดเข้าไปฟุบโอ้มันไปล่างสุดเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวมันไปล่างสุดเลยเว้ยทุกคน เอ้ยเบอเอาตัวนี้เนาะเดี๋ยวกดเข้าภาพตัวนี้ก่อนแปะ to back โอเคเนาะก็จะได้แล้วเนาะนี่มันก็จะอยู่ล่างเราแล้วเนาะแบบนี้แม่นบ่แล้วต่อมาก็ให้ทุกคนมากดเข้ารูปเฮานี่นี่รูปเฮานี่เลยเนาะอันเป็นรูปคนเฮานี่แหละกดเข้าไปฟุบโอเคแล้วเลื่อนตัวทางกองนี่มาหาเข้าคำว่า color เนาะ color โอ้ยบ่แม่น color บ่แม่นเทื่อเนาะเข้าตัวนี้ก่อนเนาะ stroke กดเข้าคำว่า stroke ก่อนชุบกดเปิดนี่มันจะออกอยู่แบบนี้แม่นน่ะแล้วเราเลือกสีที่เป็นกงกันข้ามเนาะไผมักสีแบบไฟบ่สีหยังก็สามารถเลือกได้เนาะเดี๋ยวค่อยสิซอกเอาสีที่ข้อยอยากได้ก่อนเนาะอืมเดี๋ยวค่อยซอกก่อนเนาะนี่ค่อยจะเอาเป็นสีนี้เนาะสีตัวนี้เลยเนาะแล้วเราก็สามารถขยายเส้นขึ้นให้มันใหญ่ได้เนาะนี่อันนี้เนาะเป็นขนาดของเส้นนี่ตัวนี้เนาะนี่เราปรับเอาเลยนี่เอาใหญ่หลายมันก็บ่อยากงามเนาะเดี๋ยวค่อยเอาอยู่ประมาณอ่าเท่าใดดีทุกคนเท่าใดดีอยู่ประมาณสองห้าสามกันแล้วกันเนาะเอาสามอันเนาะกดไม้ทึกไปแล้วให้ทุกคนเลื่อนมานี่มาหาตัวนี้คำว่า shadow เนาะกดเข้าไปแล้วกดเปิดนี่มันจะมีเป็นเงาจะเป็นรูปเงาทั้งนั่งเนาะนี่แล้วค่อยจะเอาเป็นสีเหลืองนี่เนาะรูปเงาอันนี้อันนี้เป็นขนาดมันเนาะนี่แล้วค่อยจะเอาอยู่ประมาณซาวเนาะอยู่ประมาณสามหรือสิบแปดก็ได้เนาะเอาอยู่สิบแปดก็ได้นี่มาต่อมาให้เรามากดบนปีกนี่เนาะเฮ็ดคือเก่าอ่ากดปีกโอเคกดเข้าคำว่า shadow นี่นี่เอาเป็นสีเหลืองกันเนาะเอาอยู่ประมาณสิบแปดเนาะแล้วก็เลื่อนทางกล้องมานี่มาหาคำว่า stroke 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 สต็อกกี้แม่งนี่เลยเนาะ <laughs> เปิดปุ๊บแล้วก็เลื่อนมาพี่มาหาสีที่มันเราเอาใส่ไปเมื่อกี้นี้เนาะให้มันเข้ากันตัวนี้บ่หรือบ่แม่นบ่แม่นว่ะอ๋อตัวนี้เนาะเอาอยู่ประมาณสี่ซะเนาะ ชุบโอเค หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วแม่นบ่แล้วก็ให้เรากด save ไปเลยเนาะ กด save นี่วิธีการ save ก็คือกดเข้าบนนี้เนาะ กดขึ้นปุ๊บออกมานี่ให้เรากดเข้าคำว่า save image เนาะกดเข้าไป แล้วก็เขียนคำกดเข้าคำว่า save to gallery ชุบโอเคเนาะมันก็จะได้แล้วแม่นน่ะมันจะออกอยู่แบบหน้าโฆษณามาแบบนี้แล้วก็ท่าก่อนแล้วกดออกนี่หลังจากได้แบบนี้แล้วแม่นน่ะแล้วให้ทุกคน มากดอันใดมากดตัวนี้ก่อนเนาะนี่นี่เป็นภาพ layer นี่เนาะชุบแล้วเรากดลบภาพพื้นหลังนี่เนาะกดเข้าหุบทางขี้เกียจนี่ฟุบนี่แล้วก็มาเลื่อนตัวทางกล้อง เข้าตัวที่สามนี่เนาะนี่ตัวที่สามตัวนี้ มันจีออกอยู่ภาพแบบนี้แล้วให้เรากดเข้าตัวนี้มันเขียนว่ายังว่าทรานอย่างนี้แหละกดเข้าไปชุบนี่มันจะเป็นภาพ background เนาะแล้วให้เรากดเข้าหุบตัวละครคือเก่าชุบแล้วก็เลือกเอา color เข้าตัวทางกลางนี่เนาะเพื่อมาเปลี่ยนสีรูปนี่กดเปิดชุบนี่เขาจะเป็นสีแดงเนาะให้เอาสีที่มันแตกต่าง ให้เอาสีที่มันแตกต่างจากอ่าสีขอบตัวเฮาเนาะเดี๋ยวพี่ค่อยก็จะเอาสีแดงเนาะ color color ชุบกดเปิดนี่หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วแม่นน่ะ แล้วให้ทุกคนกด save ไปเลยนี่ save กด save image เนาะเฮ็ดคือเก่าแล้วก็ save to gallery ชุบได้แล้วเนาะบัดนี้เราไปเข้าแอปตัดต่ออีกอันหนึงเลยเนาะนี่บัดนี้เรามาเข้าแอป background นี่คือเก่าเนาะกดเข้าไปเลย แล้วเรากดเข้าคำว่า load up photo เนาะกดเข้าไปปุ๊บนี่เรามาเอาภาพตัวนี้เนาะที่เราตัดมา กดชัวมา กดถูกต้องไปเลยเห็นดนนี่เนาะหลังจากนั้นให้เรามากดเข้าคำว่า auto เนาะนี่นี่ตัวนี้แล้วปรับเส้นขนาดนี้ให้มันขึ้นอยู่ห้าสิบเนาะนี่หลังจากนั้นแล้วให้เรากดมาลากใส่บนซี่นี่เนาะเพื่อลบชุบนี่ก็ลบออกปีกนี่เนาะนี่เพื่อเรามาลบซี่นี่เนาะนี่เราก็ลบให้มันละเอียดนิดนึงเนาะนี่แป๊บนึงเนาะทุกคนเนาะมันบ่ค่อยละเอียดโอ้ยกดลบผิดบ่นี่เปลี่ยนได้นี่เนาะนี่ลบไปก่อนเนาะชุบโอเค ทุกคนก็เบิ่งเนาะลบให้มันละเอียดไว้เนาะนี่มันก็สิได้อยู่ประมาณนี้แม่นน่ะแล้วให้เรากดเข้า done นี่เนาะเพื่อ save กด done ปุ๊บแล้วกด save ไปเลย แล้วกดคำว่า finish เนาะ finish finish ฟรีฟรีเมียงกันแหละเนาะ <laughs> หลังจากที่ save แล้วแล้วบัดนี้เราไปเข้าบอลตัดต่อจริงจังกันเลย ເນາະ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเนาะทุกคนเนาะ คือต้องตั้งใจฟังดีๆเนาะครับ จะใส่เป็นแอปนี้เนาะ ขั้นตอนนี้นะ ก่อนอื่นหมดให้เรามาดาวน์โหลดก่อนเนาะ ดาวน์โหลดเสียงก่อนเนาะ นี่เดี๋ยวค่อยเฮ็ดเป็นลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปให้เนาะ แล้วให้ทุกคนไปดาวน์โหลดเอากันได้เนาะ นี่ดาวน์โหลดไปเลย ถ้ามันก่อนเนาะ เบิ่งรายการ
ดาวน์โหลดเนาะนี่นี่เนาะที่ค่อยที่ค่อยดาวน์โหลดแต่นี้เนาะท่ามันก็คือท่าอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ <laughs> บ่มีหยังคือท่าอืมเดินเดี๋ยวว่าไม่เดียวนะ
โอเคเต็มแล้วหลังจากนั้นให้เรากดคำว่าเปิดเนาะ นี่เรากดเปิดมาแล้วกดเข้าคำว่า AveePlayer Lite เนาะ กดเข้าไป นี่แล้วกดอนุญาตเสมอไปเลย อนุญาตไปเลย อนุญาตไปเลย นี่หลังจากที่เราเข้าแอปมาตอนอิดมันจะออกในนี้ให้เรากดเข้าคำว่า agree เนาะ อ้าวไปใช่ละ อืมกดเข้าคำว่า agree เนาะ นี่มันจีออกมาอยู่หน้านี้แม่นบ่ แล้วให้ทุกคนหันมาเจ้าเข้ามาอยู่แบบนี้แม่นน่ะแล้วให้เรากดปัดขั้วเนาะ นี่กดปัดขั้วแบบนี้เนาะ ปัดไปชุบ นี่ มันสิออกมาอยู่หน้านี้แม่นน่ะ แล้วให้ทุกคนหันมากดดินซ้อนเนาะ นี่ตัวนี้เนาะ กดเข้าไป นี่มันจะมี image หลายบอลเนาะ ให้ทุกคนมากดเข้า image ตัวนี้เนาะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ กดเข้าไป นี่มันจะออกมาหน้านี้แม่นน่ะ ให้กดเข้าคำว่า image นี่อีก กดเข้าไปปุ๊บ นี่ แล้วให้ทุกคนหันนะ เดี๋ยวนะเอาอันนี้มาได้ใช่ไหม นี่แล้วให้ทุกคนหันมากดฮูปตัวนี้เนาะ กดเข้าไป แล้วกดเข้าคำว่า pick pick image แม่งนี่เลยเนาะ กดเข้าไป นี่ แล้วมาห้าฮูป เลเยอร์เนาะนี่แล้วกดเข้าคำว่าเอฟเฟกต์แล้วก็เอาภาพลวงนี่เนาะกดเข้าไปชุบนี่ อันนี้เราก็ลากไปเลยเนาะลากจนมันสุดคลิปเลยเนาะนี่โอเคแล้วเรามาเบิ่งกันเลยเนาะบัดนี้มาเบิ่งผลงานที่เราเฮ็ดมาตั้งโดนเนาะ คลิปนี้น่าจะยาวอยู่เนาะ แป๊บนึงเนาะต้องพาก่อน โอ้ยมันคือบ่ได้เทื่อเนาะ นี่หั่นน่ะไฟมันจะเป็นคือแบบเคลื่อนย้ายได้เนาะทุกคนสังเกตเบิ่งดีๆหั่นน่ะ ปึ้งนี่เนาะก็จะประมาณนี้เนาะวิธีการเซฟก็กดเข้าตัวนี้ กดเข้าไปแล้วก็มากดเข้าคำว่า export เนาะ นี่มันก็จีได้แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปเด้อแล้วก็อย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้เด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆขอขอบใจสำหรับทุกคนที่มาเบิ่งคลิปข้อยบ๊ายบาย